จริงๆแล้วอ่ะก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องโทรหาทักหาหรือคุยกันตลอดเวลาขนาดนั้นหรอก ก็ไม่จำเป็น แต่สิ่งที่มันเรียกร้องอยู่ตอนนี้คือช่วยยืนยันการมีตัวตนของฉันได้ไหม ช่วย ทำอะไรก็ได้ให้ฉันรู้สึกว่าเออคุณอยู่ตรงนี้นะคุณเป็นแฟนฉันนะฉันเป็นแฟนคุณนะ ฉันมีตัวตนนะฉันไม่ได้รู้สึกว่าถูกเก็บถูกซ่อนหรืออยู่อย่างไร้ค่า อยู่แบบรอคอยเศษเวลาอะไรแบบนั้นน่ะก็สิ่งเหล่านี้แหละที่มันรับไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการกันแล้วไม่อยากโทรหาไม่อยากทักหาไม่อยากจะ ยุ่งวุ่นวายอะไรแล้วก็ช่วยกรุณาบอกกันตรงๆนะเราก็จะได้ยอมรับกันแบบ ซึ่งซึ่งหน้าแล้วก็โอเคทางใครทางมันอันเนี้ยยอมรับได้ ไม่ใช่แบบอยู่แบบไร้ตัวตนอยู่แบบเล่นซ่อนแอบเล่นซ่อนหาและถามหน่อยถ้าอยู่แบบนี้ใครทนได้บ้างล่ะ ถ้าเป็นคุณคุณทนได้ไหม อืม อยากถามแค่นี้แหละ